สวัสดีค่ะ พบกับป้าพอลล่านะคะ ในช่อง Paula Garden นะคะ โดยป้าพอลล่านะคะ วันนี้ป้าพอลล่าก็พามาชมกับ หูช้างด่างขาวนะคะ ต้นบอนหูช้างด่างขาวนะคะ อยู่ในตระกูลอโลคาเซียนะคะ นี่มาดูหูช้างด่างขาวป้าพอลล่านะคะ หลังจากที่พาชมหูช้างด่างเหลืองกันมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ป้าพอลล่าก็ มีหูช้างด่างขาว รับเข้ามาในสวน Paula Garden นะคะสวนน้อยๆของป้าพอลล่านะคะ นี่ป้าพอลล่ามีอยู่5กระถางนะคะ ขาวจริงๆนะคะ ขาวจนเผือกนะคะ นี่ ต้นเล็กๆนะป้าได้มาราคาเบาๆนะคะ แต่ต้นนี้น่าจะเป็น หูช้างเผือกนะคะ ช้างเผือกนะคะ อันนี้ก็ช้างเขียวนะคะนี่ อันนี้ก็เขียวนะมีด่างนิดหน่อยนะคะ แต่อันเนี้ยเผือกเลยนะคะ เป็นช้างเผือกเนาะแต่ต้นนี้สวยนะคะ นี่น่าจะโตไวอันเนี้ย มีด่างนี่อันนี้สวยนะคะ ต้นนี้ก็อันนี้ก็นี่เขียวมีด่างเล็กน้อย แต่ต้นเนี้ยขาวเยอะนะคะ อันนี้ฮาร์ปนี่ เนี่ย จะโตช้านะมีขาวเยอะนะ อันนี้ก็ไม่ไปไหนมาไหนเลยเนาะ อันนี้เป็นไม้ไข่นะคะ 3-4 ต้นนี่เป็นไม้หน่อ นะคะ ท่านไหนนะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบ หูช้างด่างขาวเนาะ เดี๋ยวป้าพอลล่าก็จะมา อัปเดตให้ดูเป็นช่วงๆนะ ว่าต้นไหนจะโต ไปเท่าไหร่เนาะนี่เห็นไหมมันจะสวยนะคะ อันนี้ ป้าพอลล่าเอาไว้ใต้ต้นกระถินนะคะนั่นนะ มาแล้วลิ้นรัวมาเชียวนี่ หูช้างด่างขาวนะคะ เป็นบอนหูช้างที่อยู่ในตระกูลอโลคาเซียเนาะ ต้องพูดเบาๆเนาะเดี๋ยวพูดผิดนะคะแต่พูดช้าๆเบาๆก็ยังผิดเรื่อยนะคะ นี่ ช้างเผือกช้างเผือกนะ นี่ใบนี้ช้างเขียวนะคะ อันนี้สวยต้นนี้นะคะ นี่ในที่สุดป้าพอลล่าก็มีเนาะหูช้างขาวเนาะตอนนี้ราคาค่อนข้างจะเบาเนาะเพื่อนๆท่านไหนที่ อยากได้มาเนาะเมื่อก่อนก็ แพงอะเนาะ ขนาดว่าเบานี่ก็ยังหลายพันนะคะแต่เนี้ยคือมันเป็นราคาหลักร้อยนะคะ ป้าพอลล่าก็เก็บมาไว้สักหน่อยเนาะเผื่อปีหน้าเนาะกระแสมาเงี้ยเราก็จะมี อยู่กับเขาบ้างเนาะ นี่ บ้างเนาะนี่5กระป๋องเล็กๆนะ วันนี้ก็หลังจากห่างหายกันมา 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ เกือบเดือนเนาะ ก็นี่มีหูช้างด่างขาวมาก็อัปเดตหูช้างด่างขาวให้ดูก่อน นะคะ เดี๋ยวก็ดูสักพักนึงว่าจะโตไปขนาดไหนเนาะ มีลูกมีหลานอะไรก็พอลาค่อยมาแบ่งปันนะตอนนี้ ต้องเลี้ยงตรงนี้ให้มันรอดก่อนนะคะ <laughs> จะมีเพื่อนๆได้ถามมาเหมือนกันนะคะมีอะไรแบ่งปันบ้างเนาะ ก็ตอนนี้ ก็อยากแบ่งปันนะแต่เลี้ยงตรงนี้ให้มันรอดก่อนเนาะ ให้ต้นแม่รอดแล้วก็มีหน่อออกมาก่อนเนาะค่อยแบ่งปันกันเนาะ ตอนนี้มาลองฝีมือกันก่อน ว่าจะเลี้ยงรอดไหมนะคะ นี่ต้องรอจนถึงว่ามีหน่อออกเนี่ยต้องดูแม่ก่อนว่ารอดหรือเปล่าเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ ยังขยับอัพไซส์กระถางไม่ได้เลยออกมาก็ขาวออกมาก็เผือกนั่นนี่ค่ะ ตอนรับมามีอยู่2 ใบนะคะ1ก็2ตัวนี้นะคะพอออกมาเนี่ยออกมาก็เผือก ออกมานี่ก็เนี่ยมีเคี้ยวนิดเดียวเนี่ย จะรอดปลอดภัยดีไหม เดี๋ยวต้นนั้นก็เขียวแต่ออกมา2 ใบนั่นป้าเด็ดไปแล้วเนาะมันเผือก แล้วโดนแดดไปมันไหม้เนาะป้าก็เลยเด็ดทิ้งเลยเนาะ เอาไว้ก็ไม่สวยงามนะคะ ไม่เจริญหูเจริญตานะคะเหี่ยวเหี่ยวเฉาเฉาโรยโรยเพราะฉะนั้น คุณออกไปซะเนี่ยต้นนี้เหมือนกันเนี่ย มันเผือกนะคะเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวต้องเอาไว้ในร่มนะไม่งั้น โดนแดดเยอะๆก็จะไหม้นะคะอันนี้แหละคือหูช้างด่างขาวนะคะ โดนแดดเยอะก็จะไหม้เนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยเนี่ย มันก็ขาวไม่เยอะเนาะมันเขียวเยอะกว่าเนี่ยก็จะโตไวนะ เนี่ยจะโตไวแต่มันก็เนาะชื่อหูช้างด่างขาวนะคะ <laughs> หูช้างด่างขาวเนาะอะไรมีแต่เขียวๆอีกละ เนี่ยมันจะมาขาวก็มาซะเผือกเลย เนาะ เดี๋ยวสัก2 อาทิตย์เนาะเดี๋ยวป้าพอลล่ามาอัปเดตให้ชมเนาะ ว่า จะโต หรือจะเล็กลงกว่าเดิมนะคะ วันนี้ป้าพอลล่าก็พามาล่ำลากันตรงนี้แหละนี่เนาะ ช้างด่างขาวนะคะ ช้างด่างขาวของสวน Paula Garden นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ล่ำลากันเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ